Walking Street ผู้ประกอบการ Walking Street นี่อยู่ใน
ผู้ประกอบการกลางคืนเมืองพัทยาค่ะ
อ๋อทั้งเมืองเลยนะฮะ
เป็นชุมชนเป็นชมรม
ครับ และอันนี้คือภาคเอกชนภาครัฐอื่นก็มีทั้งท่านนายอำเภอท่าน ชนมาแล้ว สื่อมวลชนครับ ผลลัพธ์ ผลงานสุดท้ายสำคัญของท่านเลย นะครับหลักการขอเว้นวรรคเอาไว้ไม่เอาเนื่องจากว่าเวลา
ทุกท่านนะครับ ผมเรือตรีปราโมททักษิณจากเมืองพัทยาก็อยู่ในกลุ่มขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นบิ๊กซิกที่2นะครับ
มากมายนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในการคัดเลือกในพื้นที่นี้นะครับ ก็อนาคตเนี่ยพื้นที่ของจอมเทียนเนี่ยจะเป็นอันดับต้นๆนะครับ ที่เราในส่วนงบประมาณเนี่ยก็ร่วมกับภาคี
ค่ะทีนี้ ในส่วนตัวของเราเนี่ยเราคุ้นเคยอยู่กับพื้นที่ของจอมเทียนนะคะซึ่งจอมเทียนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีผู้พักอาศัย เป็นทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยนะคะซึ่ง ในพื้นที่จอมเทียนเนี่ยถึงแม้ว่าจะผ่านช่วงโควิดมานะคะเราก็จะแจ้งมาทางเจ้าหน้าที่ว่าอ๋อปัญหาเรามีอย่างนี้เราดีลโดยตรงกับทั้งตำรวจท่องเที่ยวและตำรวจของเมืองพัทยานะคะทีนี้เราได้ดึง ในภาคของเอกชนเราเนี่ย เราได้เข้ามาตรงนี้พอดีมันจะมีข้อมูลของพวก ชาว
แล้วก็ท่านนายกเมืองพัทยาแล้วก็ท่านรองนายกเมืองพัทยานะคะแล้วก็ฝ่ายกิจการเกษตรแล้วก็ ฝ่ายอำเภอนะคะแล้วก็ฝ่ายตรวจการนะคะ ก็ดิฉันอภรแก้วแสงเป็นประธานสกตรสภ.เมืองพัทยาค่ะ เกี่ยวกับโครงการบิ๊กซิกทั้งหมดเนี่ยพวกเรามีการประชุมกันและพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ได้ร่วมงานกัน
คำถามเลยก็คือว่าจากข้อมูลที่ผมมีเนี่ย ในผู้ประกอบการร้านอาหารต่างๆในพื้นที่จอมเทียน
ค่ะ
ติดกล้องวงจรปิดกันไหมครับ
ติดค่ะ
ติดใช่ไหมครับ
ค่ะตอนนี้เราแนะนำ
เนี่ยเห็นได้ชัดว่าตัวของการเชื่อมกล้องวงจรปิด
ท่าน ปรเมศ หาญพิเชษฐ์หรือว่านายกเบียร์นะฮะ ที่
ก็มีส่วนร่วม ประชาสัมพันธ์โครงการให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบนะครับ ทางพี่ กิติพงศ์
ขออนุญาตเรามีเครือข่ายคือองค์กรทุกภาคส่วนที่จะมาช่วย
ก็ขอยอมรับว่ายังไม่เคยเข้าร่วมประชุมด้วยเลยนะคะติดพันภารกิจแล้วก็เพิ่งได้รับตำแหน่งด้วยนะคะอย่างไรก็ตามตั้ง ความที่เข้าใจที่ ประชุมมานะคะเข้าใจว่าโครงการนี้เป็นการสร้าง
ของประชาชนต่อการทำงานของตำรวจตัวที่2ตัวนี้เราไม่ได้คิดเอง ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า WISPI World Internal Security Police Index เป็นตัวชี้วัดตำรวจโลก
ถ้า จะไม่ทราบว่าทุกท่านเนี่ยช่วยร่วมกันมาตั้งแต่
ขออนุญาตภาพนึงครับ
มองนะคะ
อยู่หน้ารถ ครับ ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว นายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายปรเมศวร์ งามพิชัย นายกเมืองพัทยา และภาคีเครือข่ายป้องกันอาชญากรรมเชิงรุก ประจำสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา กับผมพันตำรวจตรีกองพลเดชะคำภู สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา นิรามัยวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี 2. นายปรเมศวร์งามของสภ.เมืองพัทยา เป็นคลิปสั้นๆ ระยะเวลาประมาณ 4 นาที
ซอยไป ที่ผู้หญิง สามารถเดินจากปากซอยเข้าบ้านได้ตอน3-4 ทุ่ม หรือหลังจากนั้นโดยไม่รู้สึกกลัวเลย
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธร
ท่านมาตั้งแต่เป็นสารวัตรนะครับนะฮะครับก็กราบขอบคุณท่านรองนายกนะครับนะฮะครับแล้วก็ท่านปลัดท่านรองนายกเช่นเดียวกันนะครับแล้วทุกท่านที่เป็นคณะกรรมการกตรนะครับสถานีตำรวจเมืองพัทยานะครับ ก็ วันนี้เนี่ย ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่อุตส่าห์เสียสละเวลาส่วนตัวนะครับซึ่งวันนี้ก็ต้องกราบเรียนขอโทษก็ต้องขออนุญาตเอาเวลาวันหยุดเนี่ยมาใช้ในการตรวจติดตาม คือผมต้องกราบเรียนอธิบายย่อๆนะครับว่า โครงการนี้เรามีที่ไปที่มายังไงนะครับนะ